สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้ เออ อัน ไอ้การใช้กับไอ้คำมอดเอิ้นมากินข้าวเช้าข้าวเช้านะครับ แต่ว่า มื้อนี้แสดงอยู่ที่ไสก็ ฮะ
มา
ไปไสล่ะ ครับ
ขอบคุณพี่เพนนะครับ
เป็นตาแซ่บแท้
คุณเน่
อันนี้ซองของของกับของแบบนี้
ครับโอ้ยช่องช่องพ่อช่องช่อง
คุณเน่
ว่ามันซองซอง
ช่อง
ซอง
มามาคุณยายบ้าน มึงแน่ข้างแนวกิน
ยังยก
เจ้าสัตว์ไอ้หมด
ยัง
คือขาคนละสั้นคนละ
เดี๋ยวสาดมาดู
ผมบ่ได้ถือสารมา
ระดับนี่สิพอ
ไปยืมไอ้หมด
ขาด
อันไปเยี่ยมสาดไอ้คำหมดดู
ขาดอยู่หันบ่ได้เอามา
กินได้ไหมมันยังอยู่ล่ะ
ขาดผม กินแบบนี้เลยนั่งอยู่เนาะ
อาหารเมนูครับพี่น้องโอ้ยขออนุญาตเด้อ
ถ้าครับของมันนะผมเดี๋ยวผมยืนกันไปเลย
ขออนุญาตบาทเล็ก
บาดคำ
ไปหิ้วของแห้ง
เอาบาทเล็กเอาละ บาทคำ
เอาเขาเจ้าที่บอนบอนบ่ได้เอาเขาโค้งเลย
นี่นี่เขาคั่วมา
บาทคำยันนอนบ่หลับเป็นห่วงแต่บาท
เรียกข้าวเหนียว
นั่ง
อยู่นี่
ไอ้มอด
เรื่องเนี่ยประธานในพิธี
พูดอ่ะ โอ
ประธาน้นี่ซ่องหนักได้จังไง
ยประธาน ว้าว
เขาเขาจังเลย
ขออย่างว่าไปพิจารณาไปเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับ
จริงเนาะ
โอ้โห
อย่าเน้นนี่เด้อ
ผมมาสอง
ครับผม
ประมวลมีศาสตร์บ่ประมวล
อันอันนั้นไหม
มันไอ้เนี่ยมา
ครับฮะ
มีศาสตร์บ่
นี่นี่เนาะ
เขาบอกให้กินไข่
ใครใคร
อย่าเน้น
อย่าเนียน <laughs> อย่าเนียนใครเด็ดขาด
บ่มีนะเหลียวไปบ่เห็นเด้เห็นนี่
อันนี้มันใครเนี่ยลูกผู้กองลูกผู้กอง
ยัดไทย
บ่
มันเป็นไทย
สาธุคุณ
อืม
บ่เอาไปไว้
บ่อนบ่แม่น
บ่ขอขออนุญาตหันเด้อ
มันอีกอย่าง
เอาเนื้อใส่นี่
น้ำกันนี่ตัว
อยู่ในนั้นอยู่
เอาเนื้อใส่นี่เอาน้ำใส่หัน
ปล่อยผ่าน
มาไปเลยครับ
หลายอย่างก็เตรียม
อ่า
มามามา
รถ
แซ่บหลาย
สวัสดีค่ะน้องลูก
พี่น้องครับมีแต่แนวแซ่บๆ
เฮ้ย ของไผนี่ มันไม่เจ้าของเป็นของโคศกเลยครับมันไม่เจ้าของ
มอบมอบให้
เออลูกให้ลูกให้หลานมันว่างอยู่หันแค่แรงอยู่
มอบมอบให้พ่อ ครับมอบให้พ่อพิษนะ
สวัสดีครับ
ยังหาสอนบอก
ขอบคุณจ้าเร็ว
บ่ผมสิเทแจ่วให้
ขอบคุณแล้ว
ๆโอ้ยขอบคุณนะ
ขอบคุณแล้ว
ทุกคนเนี้ย
ครับ
เขาก็บอกกล้าถ่ายมัน
ไหมน้ำมัน
อ่า
ไข่ปะ
โทษนะ
ครับผม
มันบอกให้กินไข่ไหม
เออแม่น
ครับ
ลงเก็บออกเก็บลง
เมื่อคืนนี่เดี๋ยวมันงานเขา
มัน มันปล่อยผ่านแล้วอย่าเว้า
โทรศัพท์อันแบตเบิดผมก็เลยไปนั่งฮ้อนอยู่ในรถบัดนี้
ครับอันนั้นรถไอ้คำหมด
กำลังสิสตาร์ทรถชาร์จแบต
ได้มองแล้วพุ่น
จุกคนนี้มาให้น้ำมันเลย
ย่างมาจังไหนบ่ครับเสียนนท์
ก็อันนี้
บ่เสีย เฮ้ยเปิดแอร์ร้อนสิไม่ว่าสิ
รถไอ้กันใจ
โอ้ผมว่าสิชาร์จแบตตัวแบตมันเบิด
พุ่นตรงเจ้าของจอดอยู่พุ่นครับ
บ่มึงส่งสิถ่ายรูปไปได้บัดนี้ว่า
จอดอยู่ในวัดครับ จอดอยู่ในวัด
ว่าว่า
อันไม่ยังขายยังละบัดนี้
มันยังแต่ว่าจังได๋มาพ่อนี่ครับแต่ตอนนี้
ข้าวเหนียวติเอาจักติเฮ็ดจังไดเอาหลายประกันน้องพี่น้อง
นั่งเล่นอยู่หั่นเป็นชั่วโมงบ่สตาร์ทที่รถ
ยกให้น้ำมันดูอารมณ์
รถลากสิย่างมาแต่ติดเกียร์อยู่พอดีนะ
อืม
มันได้เงินสิบบาทมาให้ดูไอติม
โอ้ยได้เงินสิบบาทเลยไปหารถไอติมแล้วบัดนี้มันให้มันนอนคืนน้ำจากมือคืนเนี่ยลูกเอ้ย พ่อยังพ่อวัดน้องให้ติ
อืม
อืม ครับผม
นี่การใช้อะไรสิ
นั่นมาแล้ว
เอิ้นกินเขาเอฟซีแฟนเพลงแฟนคลับเราเอามาฝากมาตัว
อันไผนั่น ครับผมไอ้อันใช้วิไลศิลป์เพิ่น
ตอนนี้ปากยังบ่ได้ดอกแนม
เห็นมาพิจารณา
ข้างๆเห็นแต่กระมับจริงมุบๆอยู่
อืม
ปฏิสังกายโย
นี่โหติสัพพะตังปฏิเสวา
ขั้นสวยปะนี่มัน
สวัสดี
มิ
มันอัจฉริยะเราขั้นสวยปะนี่
ครับสวัสดีครับ มาไหม
เอาถือไว้ที่มา
เอาใส่กระเป๋า
นะครับมันสะท้อนแสงเด้อครับพี่น้องเด้อสะท้อนแสง
โอ้กับเขาไหม
เอา
ขอบคุณพี่เพนนะครับ
หน้าสีมืดเนี่ย
จะไปอยู่กับเพิ่นเด้อผู้ดูแลวัด
เพื่อน
ไหนล่ะ
ผู้ดูแลสถานที่นะ
อ๋อ
เบิ่งซื้อนี่ครับ
ครับ
พระเด่นเดียว
โอ้ครับผม
พระเด่นเดียว
ขอโอกาสเด้
ครับเป็นคนที่ว่า
อ
เจ้าสิเบิ่งซื้อหยังนั่นเด้
อยู่เด็กได้ครับ
อืม
ก็นมัสการบุญศาลาเพิ่นใหญ่เนาะโอ้ย
มื้อนี้ กิน
ดูแลนะ
ครับ
อ่าตัวเขาเนี่ย
ศาลาใหญ่ครับพี่น้องครับ
นี่ครับผมใส่น้ำแก้วน้ำพริกซะละ
อืมกินตักก็ออกให้มัน
นี่ผู้ใดแน่อยู่ในเนี่ยโอ้
โอ้ยขอโทษ
ครับเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตก็มาเลย
ครับครับผมโอ้เอาซื้อสั่นก็ได้
อันนั้นนี่เกิน
ครับ
อืม
ถือใจร้ายมาเรียนในวัดนี่ก่อน
ครับ พี่น้องทั้งพอ
อืม
ครับผม
เจ้าอาวาส โอ้โห
เจริญพร
เจ้าอาวาส
ผู้ใดว่าใส่หมวกปานนี้ยังจำได้อยู่ เอาวิปอบ
เอา กินเขาซะก่อน
จะท่อนเสียงหน่อยนึง
อืม ออกไปต้องไปหาใต้มืออื่นมันเต็มเนาะ
ครับผม ครับเมนู ครับผม
ครับคือ
หาตัดต่อเอาก็ได้มีแบตเท่าใดวะนี่
เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขออนุญาตพิจารณา
เอาแบบไหม
เอาเอาให้มันเต็มสองนาทีเลยเหลือสองวิ
อาหารเช้าเป็นเที่ยงกับเที่ยงกับเช้ารวมกันแล้วมื้อนี้
เยอะนะครับ
ครับผมพิจารณา
สุดยอดเลยมั้ง
กินยาดีก่อนครับยาดียาแก้หิว ยาแก้โรคหิว
เลยเอาไปตัดต่อได้สองวิแล้วเหลืออีก
นี่คันคันนี้กินนี่ว่าควบเรื่องเล็กน้อยสิย่านนี่
เออ
กินตับคนกันนะ
<laughs> โอ้
ครับเนี่ย
เอา
พี่น้องขอบคุณ
นั่งกินเขา
สุภาษิตปิดท้ายคลิปนี้นะครับพี่น้อง
เหรอ วันนี้ขอบคุณ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งบัดนี้สิรักษาโรคหิวก่อนเด้อผู้ขา
ขอบคุณ อืมขอบคุณพี่เพนนะครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
นะพี่หมอด อืม